ชาวเน็ตเขาแห่แชร์ครับโหล่าสุดนี้ไปแลนอะไรนะไม่เอาแลนบิดจะเอาแลนสไลด์ไปภูเก็ตโอ้โหไอพิธานะ เออ นี่ครับพ่อทิมนะพ่อฟ้ากับพ่อแท้ๆทำไมมันต่างกันลิบลับอย่างนี้ตอนนี้พ่อฟ้าไม่สนใจตะวันแล้วเหรอ โอ้นะพ่อฟ้านี่เมินหน้าหนีนะครับตัดหางปล่อยวัดอิตะวันน้องตะวันลูกตะวันอย่างแบบไม่มีชิ้นดีมันแบบมึงไม่มีใยดีแล้วเหรอ เออ มึงไม่ใยดีใยแสใยอะไรเลยเหรอ นะฮะมึงไม่โอ้โหแม้แต่ แม้แต่ชื่อตาอะไรมึงยังไม่กล้าเอ่ยถึงมึง มึงโอ้โหมึงนี่สุดยอดว่ะมึงเป็นมนุษย์ได้ไงวะจิตใจมึงทำอะไรมึงทำไมมึงใจไม้ไส้ระกำมึงอย่างนี้วะ นะมึงไม่คิดจะมาเหลียวแลมึงไม่คิดจะ แต่ในขณะที่ตอนก่อนนะมึงถือดอกไม้ทานตะวันมึงเขียนจดหมายหาทานตะวันคือแต่ว่าคือตอนนี้มึงไม่ใยแสแล้วอ่ะมึงไม่ใยดีอะไรเลยอ่ะ มึงนี่จิตใจมึงเป็นมนุษย์ปกติป่าวะเนี่ย เขาสู้เขาอุตส่าห์สู้เพื่อแก้มาตราหนึ่งสองกับมึงเนี่ยนะโอ้อุตส่าห์ไปแปะสติ๊กเกอร์ให้นะให้ขึ้นเวทีเราต้อง โอ้ย แต่ว่าตอนนี้คือแบบ มึงเหมือนแบบพลิกจากฝ่ามือหน้าหน้ามือเป็นหลังตีนเลยอ่ะ เออนี่เหรอคนแบบนี้เหรอที่พวกมึงศรัทธาที่พวกมึงเชื่อถือกันนะไอ้พวกด้อมส้ม นะ ทิ้งน้องตะวันได้ลงคอ นะ ทั้งที่มึงเคยสู้กันมาทั้งที่มึงเคยแบบโอ้ยถือดอกไม้ท่านตะวันมาโอ้ยเขียนจดหมายหาโอ้ย เนี่ยเหรอคนที่มึงชื่นชอบกัน เนี่ยเหรอคนแบบนี้เหรอที่จะพวกมึงจะให้มาเป็นนายกอ่ะนายกพิธานายกพิธาเนี่ยเนี่ยเนี่ย ฮะ เออ ดูสิมึงไม่ใยแสมึงไม่ใยดีมึงไม่อะไรเลยอ่ะ โอ้เอาคนแบบนี้เหรอมาเป็นนายกมึงเอาคนแบบใจดำอย่างเงี้ยเหรอ ฮะมึงยังแห่กันชื่นชอบอีกเหรอมึงยังจะเลือกอีกเหรอคนแบบเนี้ย นะ ไอ้ถามหน่อยด้อมส้ม มึงเป็นคนประเภทไหนวะ มึงเป็นคนแบบ ได้ยังไงวะถามจริงๆมีมีความเป็นมนุษย์ไหมถามหาหน่อยไอ้ที่พวกคำที่พวกด้อมส้มใช้อะถามหาความเป็นมนุษย์อะ มึงยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ไหมถามหน่อย มึงไม่ห่วงเพื่อนร่วมโลกมึงเลยเหรอ เขาอุตส่าห์นั่งร้องห่มร้องไห้ร้องห่มร้องไห้กันนะ นะ มึงมีความเป็นมนุษย์ไหมเอาเอาความเป็นมนุษย์ให้มึงได้ก่อนนะนะ เออคำที่พวกมึงชอบใช้กันนะถามหาความเป็นมนุษย์ เออถามหาความเท่าเทียมถามหาความเป็นมนุษย์พวกมึงอะ ไหนความเป็นมนุษย์ของไอ้พิธามึงอยู่ไหนตอนเนี้ย นะ เออ โอ้ยดูสิครับดูสิท่านผู้ชมฮะ นะไอ้พวกด้อมส้มดูสิ ความเป็นมนุษย์ของพวกมึงอยู่ตรงไหนวะ นะ มึงไม่สนใจมึงไม่ใยดีน้องเขาเลยตอนเนี้ย โอ้โหมึงแบบสะบัดตูดหนีอะนะ แบบสะบัดตูดทิ้งปุ๊บเลยอะอย่างเงี้ย เออ โอ้ แล้วมึงทำได้ยังไงว่ามึงเป็นยอดมนุษย์จริงๆว่ะทั้งที่แต่ก่อนนี่มึงเคยไปเดินยืนถือดอกไม้ตะวันไปยืนไว้อาลัยจุดธูปจุดเทียนอะไรมึงอะนะแต่คือตอนนี้คือมึงแบบ นะคือมึงไม่เอาสักนิดเลยเหรอ มึงไม่กล้ายุ่งเลยเหรอกลัวเหรอกลัวเขาจะว่าเป็นพวกล้มล้างหรือว่าไง โอ้โหมึงนี่ นะ ใจดำอำมหิตผิดมนุษย์พนาว่ะ นะ เออ ขนาดฝ่ายตรงข้ามก็ยังสงสารเลยแต่มึงนี่ไม่เคยสงสารเขาเลยล่ะ มึงก็คือตัดหางเลยปล่อยวัดเลย ไม่สนใจแล้ว โอ้โหเนี่ยเนี่ยครับไอ้ไอ้ใจดำไอ้อำมหิตไอ้หือไม่รู้จะด่ามึงไงมึงไอ้อำมหิตนะ เออ โอ้โหสุดยอดจริงๆว่ะมึงนะโอ้ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ